ข้อดีของการนำไม้สนมาทำเป็นประตูบ้านนะคะ ปัจจุบันงานไม้จริงนะคะได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะคะในการเอามาทำเป็นประตูหรือว่าเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะไม้สนก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ทำให้คุณมีสไตล์เป็นของตัวเองอันนี้จะได้รับกลิ่นอายความเป็นธรรมชาติแน่นอนจากประตูไม้สนค่ะ คุณสมบัติของประตูไม้สนนะคะด้วยความที่ไม้สนเนี่ยเป็นไม้เนื้ออ่อนแล้วก็เนื้อค่อนข้างที่จะแน่นแล้วก็ซึมซับน้ำได้ดีการอัดน้ำยาหรือว่าการใส่น้ำยากันปลวกอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพกับไม้สนมากๆเลยนะคะแล้วด้วยความที่เขาเป็นไม้เนื้ออ่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นข้อได้เปรียบในการเอามาแปรรูปในด้านอื่นๆด้วยอย่างเช่นการเอามาทำเป็นเก้าอี้ เฟอร์นิเจอร์ต่างๆรวมไปถึงประตูก็เช่นเดียวกันนะคะ ข้อดีข้อแรกของประตูไม้สนนะคะก็คือ การติดตั้งง่ายข้อ2นะคะง่ายต่อการทำสีแล้วก็ตกแต่งนะด้วยความที่ประตูไม้สนน่ะเป็นไม้เนื้ออ่อนเราก็ต้องป้องกันความชื้นด้วยการทำสีนะคะแต่ว่าจะมีข้อให้ระมัดระวังนิดนึงในการทำสีขณะที่เราทำสีเนื้อไม้เนี่ยห้ามชื้นเลยนะคะไม่อย่างนั้นน่ะจะทำให้ในอนาคตอาจจะบวมได้หรือว่าสีอาจจะลงไปได้ไม่เต็มที่ค่ะ ข้อ 3 สีไม้สนสวยตามธรรมชาติสำหรับใครที่ชอบประตูไม้สนอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถติดตั้งแบบนั้นได้เลยหรือว่าใครอยากจะเคลือบผิวให้เขาหน่อยนะคะเพื่อขับลายของเขาให้เด่นขึ้นมาก็สามารถเคลือบได้เลยหรือว่าติดแบบดิบได้เลยค่ะ ข้อ 4 เนื้อไม้สนนะคะมีความหนาแน่นอยู่แล้วอันนี้จะซึมซับ น้ำยาได้ดีไม่ว่าจะอัดเป็นน้ำยากันปลวกหรือว่าน้ำยาอื่นๆน้ำยากันกร่อนอย่างนี้นะคะก็ มันจะซึมซับได้ดีมากๆเลยล่ะด้วยความที่เขาซึมซับน้ำยาได้ดีเนาะก็เลยทำให้ประตูของเราอ่ะ กันปลวกด้วยแล้วก็มีอายุการใช้งานที่มากขึ้นด้วยค่ะข้อ 5 เนื้อไม้มีความทนทานเหนียวหนาแน่นอันนี้เหมาะกับการแปรรูปมากๆเลยนะคะไม้สนนะมีความยืดหยุ่นสูงนะคะสามารถนำไปแปรรูปเป็น เฟอร์นิเจอร์อื่นๆได้นอกจากประตูนะก็คือเก้าอี้โต๊ะตู้เตียงอะไรทำได้หมดเลยค่ะ ใครที่กำลังมองหาประตูไม้สนนะคะ เราเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านประตูไม้มานานกว่า 60 ปีนะคะ เรามีคำแนะนำดีๆ ให้กับคุณลูกค้า ได้มากกว่าที่อื่นแน่นอนค่ะ สามารถทักเข้ามาปรึกษาสอบถามแอดมินได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะดูงานไม้สนเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ หรือว่าจะ add ไลน์มาพูดคุย ถามปัญหาว่าอุ๊ยเรามีประตูแบบนี้จะเปลี่ยนเป็นประตูอะไรดี เราก็มีคำแนะนำให้ท่านตลอดเวลาค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอฝากช่องของคลังวัสดุไม้ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ